ประมาณนี้นะ อ๋ออันนี้ปลา มาเดินตลาด ที่ ฟูกุโอกะค่ะ อันนี้น่าจะกินสดๆเลยมั้ง ตลาดปลา พาทุกคนมาเที่ยว ตลาดปลาด้วยกันนะคะ โอเคเนาะตั้งกล้องแบบนี้นะ อ๋อ อันนี้น่าจะ เหมือนปลาแซลมอนเลยเนาะ มีปลาหมึก ปลาสดๆโอ้โห นี่ก็ปลาหมึกอีกพันหนึ่งแน่เลย เนาะ
นี่ดูหอยแครง
โอ้
โคตรอร่อย
อันนี้หอยแครง ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ไลฟ์สดนะคะ มีการช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ที่นี่โอ้โห ไลฟ์สด กลุ่มเนื้อ ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะสบายดีสปป.ลาว
จะไปดูผลไม้ไม่ตรงนั้นมีผลไม้
อ๋อ อันนี้ที่ทาน แล้วก็อร่อยเต้าหู้โอ้ ใช่ใช่ ลองไหม เดี๋ยวนะ
เต้าหู้ปลา
อันนี้เมื่อคืนไปทานอร่อยมากเลยค่ะ
เต้าหู้นะ
ใช่ค่ะอร่อย
เต้าหู้ปลา
ใช่ ปีเอาไหม
เอากลับบ้านเต้าหู้ปลา
เพราะไม่เสียอยู่แล้วเนี่ย เอาไหม เอาไปลอง ในรถ อันนั้น เอา เดี๋ยวเอานี้เนาะเอาไหม
ยังอิ่มอยู่
ยังอิ่มเหรอ
แต่ว่าเราจะเอาติดไว้ใช่ไหมเอาติดไว้หน่อย
เอาไปชิมไหม อยากลองชิมไหมคะ เอาอะไรดี อันนั้นเราเคยกินแล้ว แล้วก็แผ่นเต้าหู้ นี่แผ่นแต่ว่ามันเป็นแผ่นปลา เดี๋ยวยื่นเลือกเลย เป็นแผ่นปลา อันนี้ไหมเขาทอดร้อนๆอันนี้เขาทอดร้อนๆเลย
เออฮะตอนนี้
แล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่ง เราเคยกินแล้ว เรามาช้อปปิ้งนะคะ น่าจะเป็น มาจากปลาเกือบทั้งหมดเนาะ เต้าหู้ไหม อันนี้น่าสนใจ กับอันนี้
เอาอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ อันนี้ลองไหม โอเคไหม
เอาแค่นี้
เนี่ยค่ะ โอเค นี่นะคะ
Eat now. Eat now.
นี้
Cannot eat now. Sorry.
อันนี้เลยนะ
Okay?
โอเค
Cannot eat now. Need to cook. Need
อ๋อต้องไปคลุกอ๋อ
น้อยอันนี้คือ โอเค
Okay.
เอาแค่นี้เอาอันนี้ เหมือนจะรู้ภาษานะคะแต่ว่าเราก็ เรียนรู้ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ440เท่ากับ50ประมาณ50 บาทเนาะประมาณ50กว่าบาท เพราะตอนนี้ก็ค่าเงิน25ดูสิ
Where are you from?
ไทยแลนด์นี่
ไทยแลนด์
กินตอนนี้ไหม
กินตอนนี้ค่ะโอ้กินตอนนี้
กินตอนนี้ขอบคุณครับ
อุ่นไหมอ๋ออุ่นโอเคเห็นไหม
อุ่นครับ
ทำไหม
หั่นหั่นหั่นโอ้
ทำครับ เก่งมากเลย
หั่นไว้เก่งมากเลยค่ะเห็นไหม เขารู้เขาได้ภาษาได้ด้วยอันนี้
และอันนี้เอาเหรียญอันนั้นโชว์ให้เขาดู
อยู่ในกระเป๋าเบสใช่ไหมอยากได้เหรียญแบบนี้แลกได้ไหมเขาน่าจะเข้าใจภาษาเราเห็นไหมคะ
ก็
สบายดี เนี่ยค่ะเราไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นเนาะได้เห็นบรรยากาศ อันนี้เป็นตลาดปลาที่ญี่ปุ่นนะคะมาก็ต้องมาเรียนรู้วิถีบ้านเขานะคะ ฝากแชร์ไลฟ์สดนี้นะคะเก็บไว้ดู อ๋อ เชงเช
เจน
อันนี้เก็บไว้
เอาเหรียญเชน
ไม่รู้ได้กี่เหรียญ
チェンジ
ใช่
これにチェンジ。うん、切ってやって。
ลองซื้อของทอด
อันนี้ I want ของทอดของทอด
All change.
Yeah, that
なんで？
ได้ไหม Souvenir ใช่ไหมเนี่ย
Lucky coin
Lucky coin happy coin
แล้ว lucky coin
Sorry, just これ。
เขาคิดอ่ะ
นี่นะ
Sorry. これでいい？これとこれいい？
อ๋อ ต้องคืนให้
これだけでいい？
โอเค เห็นไหมคะ จะได้กี่เหรียญนะดูสิ
จำ
อ๋อ ความโชคดีนะคะ อันนี้คือเหรียญลัคกี้ เราจะเก็บเหรียญนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญพิเศษที่ญี่ปุ่นไม่มีตัวเลข น้องไกด์ก็แนะนำว่า นี่คือความหมาย <laughs> ของคำว่าลัคกี้ โชคดีอู้ได้ตั้งหลายเหรียญ <laughs> เฮ้ย ดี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  <laughs> โอ้ ว่าแล้วเราต้องได้แบบนี้นะคะ โอ้ โอ้ thank you นี่นะคะ
โอ้ย
ได้ได้ได้ ไม่รู้เมื่อกี้แลกไปกี่บาทนะคะ
これで
นี่เอาแล้วโอ้
チェンジ。
Oh, very much.
OK？
Thank you.
นี่เลยนะคะ
なんで？
โอ้ เหรียญลัคกี้นะคะ เหรียญเนี้ย เหรียญในความโชคดี เป็นเหรียญที่ไม่มีตัวเลขนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก นี่นะคะ ทุกคนดูนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ
ได้หลายที่เลย
แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ประมาณ กินเลยนี่
สองคนนั้นอ่ะเขาอยู่ตรงนั้น
เขาอุ่น เดี๋ยวเราค่อยไปนั่นเนาะ
ไม่รู้แต่จำไม่ได้เขานัดกี่โมง นะครับ
ต้องถามน้องจีน
น้องกรี ตามไปแล้วกี่โมงนะ
เราไปขึ้นรถที่เดิมใช่ไหม
รับกี่โมง โอเค
ไปขึ้นรถที่เดิมนะคะ
เราก็เดินแล้ว
โอ้โหว้ามากินนี่
นี่นะคะ กินกันสดๆเลยค่ะ ตลาดสดต้องกินกันสดๆอ๋อ ร้านนี้ก็จะเป็นขนม ก็ออกจะ ความเหนียวหนึบเนาะอร่อยนะ พูดถึงนะคะ
แก
อยากลองไหม
ดูกันดู
ฝากหน่อยเดี๋ยวจะกลับกล้องให้แฟนคลับได้เห็นบ้างนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ โอ้เขาขึ้นชื่อเรื่อง ความงาม คือทำเป็นรูปผัก
หน้าร้านคาเฟ่
วันนี้โชคดีมากๆมีเวลาได้ไลฟ์สด ให้อันนี้น่าจะเป็นถั่ว เน้นเรื่องของสุขภาพแล้วก็คุณภาพ อันนี้คล้ายๆซาลาเปา
ไม่ทราบวุ้น
ไม่ใช่มันเป็นขนม โอเคเลยไหมคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูเรื่อยๆนะคะทุกคนเอาที่นี่เป็นตลาดปลา เดี๋ยวมีโอกาส วันนี้ไปสถานที่ท่องเที่ยว ที่นี่อบอุ่นและน่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นปลา กินปลาแล้วมีประโยชน์ สาวๆยังอยู่ในผลไม้อยู่ใช่ไหมคะ โอ้ อันนี้ เหมือนเห็ดเลยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะแคนเบอรี่ อันนั้นเหมือนผักแครอท อันไหนอร่อยคะสตรอเบอรี่อันไหนอร่อย อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่าย
ได้ค่ะ
นี่นะคะเขาบอกอร่อยที่สุดสตรอเบอรี่พันธุ์อะไรนะ
ได้ค่ะ
Okay, here you go.
โอ้ย
Thank you.
My pleasure.
เอาไปกินสัก กล่องได้ไหม
Okay, thank you so. It's a kind of orange.
Orange.
Yeah, but very sweet.
อ๋ อ
Orange.
อ๋อเลย
Very sweet. Another one is a sour.
ไหนๆก็ มาแล้ว นี่กล่องเท่าไหร่นะคะ
อันเนี้ย2,000 เยนค่ะ
อันนี้แพ็คละ1,000ค่ะ1,000 เยน
อ๋อเอา one pack
เหมือนไม่มี มีปะ
เหมือนจะหมดแล้ว
Sorry?
เนี่ยเอาหนึ่ง
มีอีกไหม
เอาหนึ่ง
เดี๋ยวไปให้ พอไหม
อ๋อหมดแล้ว
Only sold out everything.
หมดแล้ว
หมดแล้ว
Only this one.
อ๋อ
เหลืออันนี้แค่อันเดียว
อันเท่าไหร่คะ
2,000.
2,000 เหรอ
Yeah. This is the brand
วันไม่ได้เหรอคะ วัน
Awayuki. Tastes good.
ได้ไหม
อะไร
วันเย็นอะ <laughs>
1000
1,000
2,000.
two เหรอวันได้ไหม
ไม่ได้มันขึ้นงู
เหรอ
จะเอานี่เหรอ
เอาไหม
แล้วเอาเพิ่มใช่ไหมใส่กล่อง
เพราะว่า เขาไม่มีแล้วเขามีโอลี่ใช่ไหม
น่าจะแพ็ค
No, this is the last one.
ใช่ไม่ต้องเราก็เอาไปกินอย่างนี้เนาะ
2,000 is okay?
เอาอันหนึ่งใช่ไหม
2,000.
ใช่ใช่
I give you a back or something?
ดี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 
Sure.
อันนี้ส้ม อันนี้กินอย่างนี้เลยใช่ไหม อันนี้กินอย่างนี้เลยป่ะคะ หรือต้องแกะ เนี่ย
Just one piece is okay.
โอเค thank you.
Okay, <laughs> you have to try
One piece ใช่ ไหม
just one piece.
โอ้ thank you พูดละมากเลย
Okay. Okay, that's enough.
อ๋อ นี่เขาใจดีเขาให้หนึ่งลูก
Thank you.
นี่ส้มหล่น thank you thank you.
Okay, thank you so much. Okay, have a nice day.
เย่ขอบคุณค่ะ
Oh,
ขอบคุณ ค่ะ
this one for you.
โอ้ thank you <laughs> ขอบคุณ
<laughs> Okay, my pleasure.
ค่ะขอบคุณค่ะ
Okay.
ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะ
อาริกาโต
ที่ขอบ อาริกาโต อาริกาโต นะ
3月
อ๋อ นี่ ผักมะเขือ ตอนนี้เราจะไปไหนต่อคะ
หาที่วางจ้ะ
เดี๋ยวหาที่วางเดี๋ยวจะจบไลฟ์ก่อนนะคะ ให้เห็นบรรยากาศเนาะตลาดก็ เล็กๆประมาณนี้นะคะ นี่ตึกประมาณนี้ค่ะ นี่เลย
บอกลองเลย
นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ